สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง Thailand Story Today อีกครั้งนะครับวันนี้ผมมีคลิปวิดีโอหนึ่งที่กำลังเป็นกระแสไวรัลในโลกออนไลน์ตอนนี้เลยครับใครได้ดูคลิปนี้แว็บแรกผมกล้าพูดเลยว่าต้องอุทานออกมาเหมือนกันหมดว่าเฮ้ยจะรอดไหมนั่นภาพที่เห็นคือเจ้าแพนด้าตัวยักษ์ตัวกลมกำลังปีนป่ายอยู่บนยอดไม้สูงลิบลิ่วเลยครับแล้วดูสภาพต้นไม้สิครับกิ่งก้านมันดูบอบบางเหลือเกินแถมยังมีหิมะเกาะขาวโพลนไปหมดความลื่นนี่น่าจะระดับสิบเต็มสิบเลยแล้วจังหวะที่บีบหัวใจที่สุดก็มาถึงครับร่างขาวๆดำๆร่วงดิ่งพสุธากระแทกพื้นดังตุบแต่จุดพีคในคลิปไม่ได้จบที่แพนด้าตกลงมานะครับอยากให้สังเกตที่มุมขวาของคลิปครับจะเห็นพี่เลี้ยงหรือเจ้าหน้าที่ดูแลที่นั่งยองๆดูวินาทีที่น้องแพนด้าร่วงลงมาพี่เลี้ยงคนนั้นถึงกับรีบลุกขึ้นไปดูน้องพอเห็นน้องยังเดินได้พี่แกถึงกับเข่าอ่อนล้มตึงลงไปนอนแผ่ราบกับพื้นเหมือนจะเป็นลมล้มพับไปเลยครับเข้าใจหัวอกเลยนะครับมันคือความช็อกที่เห็นลูกรักร่วงลงมาต่อหน้าต่อตาในขณะที่มนุษย์อย่างเราๆแทบหัวใจจะวายตัดภาพมาที่เจ้าแพนด้าพอมันตกถึงพื้นมันทำท่างงๆนิดนึงแล้วก็ลุกขึ้นสะบัดก้นเดินต่อหน้าตาเฉยเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นวันนี้ผมจะชวนเพื่อนๆมาคุยกันยาวๆแบบเจาะลึกเลยว่าทำไมแพนด้าถึงเป็นสิ่งที่มีชีวิตที่แปลกขนาดนี้ตกลงมามันเจ็บไหมทำไมพี่เลี้ยงถึงต้องตกใจขนาดนั้นแล้วถ้าเราอยากเลี้ยงบ้างต้องมีเงินเท่าไหร่เดี๋ยววันนี้ Thailand Story Today จะเล่าให้ฟังชงกาแฟแก้วใหญ่ๆแล้วมานั่งฟังกันเพลินๆเลยครับประเด็นแรกเลยครับที่หลายคนสงสัยและคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะมากคือสูงขนาดนั้นรอดได้ยังไงถ้าเป็นคนเราตกลงมาจากความสูงระดับตึก สองถึงสาม ชั้นแบบในคลิปอย่างน้อยๆต้องมีขาหักหรือกระดูกร้าวกันบ้างแหละครับแต่สำหรับแพนด้าธรรมชาติเขาสร้างมาเจ๋งมากครับอย่างแรกเลยคือขนและผิวหนังครับแพนด้ามีขนที่หนาและแน่นมากเพื่อกันความหนาวบวกกับผิวหนังที่หนาและมีความยืดหยุ่นสูงมากเปรียบเสมือนถุงลมนิรภัยหรือแอร์แบ็กชั้นดีเลยครับอย่างที่สองคือไขมันครับเจ้าก้อนตัวอ้วนๆพวกนี้เต็มไปด้วยไขมันซึ่งชั้นไขมันหนาๆรอบตัวนี่แหละครับช่วยกระจายแรงกระแทกไม่ให้ไปถึงอวัยวะภายในโดยตรงและที่สำคัญคือสรีระร่างกายครับแพนด้าเป็นหมีและหมีเป็นสัตว์ที่มีมวลกระดูกหนาแน่นมากร่างกายของมันถูกออกแบบให้ปีนป่ายและตกอยู่แล้วตามธรรมชาติสังเกตไหมครับว่าเวลาแพนด้าตกมันจะไม่เกร็งตัวเหมือนมนุษย์แต่มันจะปล่อยตัวไปตามสบายทำให้แรงกระแทกไม่ทำลายกล้ามเนื้อดังนั้นที่พี่เลี้ยงเป็นลมไปนั่นน่ะเรียกว่าตกใจฟรีครับแต่ก็นะครับความรักและความห่วงใยมันห้ามกันไม่ได้จริงๆมาต่อกันที่เรื่องนิสัยครับเห็นน่ารักน่ารักแบบนี้ใครบอกว่าเรียบร้อยคิดใหม่ได้เลยครับคลิปนี้เป็นหลักฐานชั้นดีของความซนและความดื้อระดับตำนานในวงการคนเลี้ยงสัตว์เขารู้กันดีครับแพนด้าเนี่ยคือเด็กสามขวบในร่างหมีพวกนี้ชอบปีนป่ายมากครับถึงตัวจะหนักก็เถอะบางทีก็ปีนหนีศัตรูหรือหาใบไผ่อ่อนๆกินแต่ปัญหาคือปีนขึ้นเก่งแต่ขาลงลงไม่เป็นครับเราเลยเห็นคลิปแพนด้าตกต้นไม้บ่อยๆแถมตอนเด็กๆเนี่ยขี้แกล้งสุดๆชอบกอดขาพี่เลี้ยงบ้างล่ะขโมยไม้กวาดบ้างล่ะแต่พอโตมาจะเริ่มมีโลกส่วนตัวสูงหรือรักสันโดษคือไม่ชอบไปยุ่งกับใครยกเว้นฤดูหาคู่เท่านั้นครับ ทีนี้เรามาพูดกันถึงเรื่องราคากันบ้างครับ เห็นพี่เลี้ยงในคลิปเข่าทรุดแบบนั้นส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะความรัก แต่อีกส่วนหนึ่งผมว่าน่าจะเป็นเพราะมูลค่าของตัวน้องครับ เพื่อนๆทราบไหมครับว่าแพนด้ายักษ์เกือบทั้งหมดในโลกนี้เป็นกรรมสิทธิ์ของรัฐบาลจีน ถ้าสวนสัตว์ไหนอยากได้ไปเลี้ยงต้องใช้วิธีเช่าครับ ซึ่งค่าเช่าเนี่ยแพงหูฉี่เลยประมาณ หนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปี หรือตีเป็นเงินไทยก็ราวๆสามสิบห้าล้านบาทต่อแพนด้าหนึ่งคู่ ยังไม่จบนะครับ ถ้าแพนด้าตกลูกประเทศนั้นต้องจ่ายภาษีลูกแพนด้าให้จีนเพิ่มอีกประมาณ สี่แสนถึงหกแสนดอลลาร์สหรัฐ และลูกที่เกิดมาก็ถือเป็นสมบัติของจีนต้องส่งคืนเมื่อโตขึ้น นี่ยังไม่รวมค่าอาหารค่าแอร์ที่ต้องเปิดเย็นฉ่ำตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และทีมสัตวแพทย์ที่ต้องดูแลดุจไข่ในหิน สรุปง่ายๆการเลี้ยงแพนด้าหนึ่งคู่ต้องมีภาระค่าใช้จ่ายระดับร้อยล้านบาทต่อปีเลยครับมิน่าล่ะครับ พอเห็นน้องร่วงลงมาพี่เลี้ยงถึงกับเข่าอ่อน เพราะนี่ไม่ใช่แค่สัตว์เลี้ยงแต่มันคือทรัพย์สินมูลค่ามหาศาลและเป็นทูตสันถวไมตรีระดับประเทศเลยทีเดียว พอพูดถึงก็อดคิดถึงแพนด้าในไทยไม่ได้นะครับ หลายคนคงจำยุคของช่วงช่วงและหลินหุ้ยที่สวนสัตว์เชียงใหม่ได้ ตอนนั้น fever มากๆ ยิ่งตอนมีหลินปิงเนี่ยคนไทยรักเหมือนลูกหลาน แต่เป็นเรื่องที่น่าเศร้าครับ ที่ตอนนี้ประเทศเราไม่มีแพนด้ายักษ์แล้ว ช่วงช่วงจากเราไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนหลินหุ้ยก็เพิ่งจากไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาด้วยวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ซึ่งถือว่าอายุยืนมากเลยนะครับสำหรับแพนด้า ส่วนหลินปิงตอนนี้กลับไปเป็นคุณแม่ลูกดกอยู่ที่จีนเรียบร้อยแล้วครับปัจจุบันนี้ส่วนจัดแสดงที่เชียงใหม่ก็เลยว่างเปล่า เหลือไว้แค่ความทรงจำ พวกเราก็ทำได้แค่ดูคลิปน่ารักน่ารักจากจีนแบบนี้แหละครับ เพื่อคลายความคิดถึง เพื่อให้เห็นมุมมองที่กว้างขึ้น ผมได้ไปรวบรวมคอมเมนต์จากชาวต่างชาติที่ได้ดูคลิปเหตุการณ์นี้ มาดูกันครับว่าทั่วโลกเขาคิดเห็นยังไงกับวินาทีระทึกใจนี้ ผมคัดมาเน้นๆแบบมีสาระแบบตลกและแบบเป็นห่วงครับ เริ่มกันที่กลุ่มแรกที่วิเคราะห์และเป็นห่วงน้องกันก่อนครับมาที่คอมเมนต์แรกครับ ดูจากความสูงแล้วประมาณ สิบถึงสิบสอง เมตรได้ แรงกระแทกขนาดนั้นถ้าเป็นมนุษย์คงกระดูกหักหลายท่อน แต่โครงสร้างหมีมันซับแรงได้ดีกว่าเรามาก คอมเมนต์ต่อมาครับ จริงๆแล้วแพนด้ากระดูกยืดหยุ่นมากนะ วิวัฒนาการมาเพื่อตกจากที่สูงโดยเฉพาะ เพราะมันชอบปีนไปนอนบนยอดไม้เล็กๆ คอมเมนต์ต่อมาครับ เสียงกระแทกพื้นดังมาก หวังว่าอวัยวะภายในจะไม่บอบช้ำนะ บางทีอาการอาจจะไม่แสดงออกมาทันทีคอมเมนต์ต่อมาครับ การที่มันลุกเดินได้ทันทีเป็นสัญญาณที่ดี แต่สวนสัตว์ควรเอ็กซเรย์เช็คละเอียดอีกทีนะ แพนด้ามีความอดทนต่อความเจ็บปวดสูง อาจจะเจ็บแต่ไม่แสดงออก คอมเมนต์ต่อมาครับ ต้นไม้ต้นนั้นดูแห้งและเปราะเกินไปสำหรับน้ำหนักตัว หนึ่งร้อย กิโลกรัม สวนสัตว์ควรตัดแต่งกิ่งไม้แห้งออกเพื่อความปลอดภัย มาดูกลุ่มที่พูดถึงพี่เลี้ยงกันบ้างครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับ ฉันขำท่าพี่เลี้ยงมากที่ล้มลงไป แต่ฉันเข้าใจเขานะ ความรู้สึกตอนเห็นสัตว์ที่เรารักบาดเจ็บมันทำให้เขาอ่อนได้จริงๆคอมเมนต์ต่อมาครับ พี่เลี้ยงคนนั้นล้มเพราะลื่นหรือเปล่า ดูเหมือนเขาพยายามจะวิ่งไปช่วยแล้วลื่นหิมะนะ คอมเมนต์ต่อมาครับ ปฏิกิริยาของคนดูแลบอกได้เลยว่าเขารักแพนด้าตัวนี้มาก มันไม่ใช่แค่ปฏิกิริยาของพนักงาน แต่มันคือความเป็นห่วงจากใจ คอมเมนต์ต่อมาครับ ถ้าแพนด้าเป็นอะไรไป พี่เลี้ยงคนนั้นคงโดนสอบสวนหนักแน่ๆ ไม่แปลกใจที่เขาช็อกขนาดนั้น คอมเมนต์ต่อมาครับ ภาพตัดกันตลกมาก แพนด้าชิวๆปะทะกับมนุษย์ที่กำลังหัวใจวาย มาต่อกันที่มุมมองเรื่องธรรมชาติและพฤติกรรมของแพนด้าครับมาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับแพนด้าเป็นสัตว์ที่ท้าทายกฎนิวตันมากที่สุดว่าพวกมันรอดมาถึงทุกวันนี้ได้ยังไงคอมเมนต์ต่อมาครับพวกมันดูซุ่มซ่ามแต่จริงๆแล้วหนังที่หนาและขนที่ฟูนั่นคือเกราะชั้นดีมันถูกออกแบบมาเพื่อป้องกันแพนด้าโดยเฉพาะคอมเมนต์ต่อมาครับการปีนต้นไม้เป็นสัญชาตญาณหนีภัยแต่ในกรงเลี้ยงไม่มีผู้ล่าพวกมันเลยปีนเล่นแล้วก็ตกลงมาเล่นๆคอมเมนต์ต่อมาครับสังเกตไหมว่าแพนด้าไม่เคยเอาหัวลงพื้นก่อนตอนเวลาตกสัญชาตญาณการจัดระเบียบร่างกายมันดีมากคอมเมนต์ต่อมาครับเห็นคลิปนี้แล้วเข้าใจเลยว่าทำไมพวกมันถึงเกือบสูญพันธุ์ถ้าไม่มีมนุษย์ช่วยดูแลนะมาต่อกันที่คอมเมนต์สายฮากันบ้างครับแรงโน้มถ่วงทำงานกับแพนด้าต่างจากสัตว์อื่นดูเหมือนพวกมันจะทำมาจากยางเด้งดึงคอมเมนต์ต่อมาครับถ้าเป็นแมวตกจะลงด้วยเท้าแต่ถ้าเป็นแพนด้าตกจะลงด้วยพุงและมันก็ได้ผลคอมเมนต์ต่อมาครับค่ารักษาพยาบาลแพนด้าแพงกว่าค่ารักษาคนพี่เลี้ยงเลยชิงเป็นลมไปก่อนเมื่อคิดถึงค่ารักษาแพนด้าคอมเมนต์ต่อมาครับฉันเคยอ่านเจอว่าแพนด้าชอบความรู้สึกตอนตกจากที่สูงมันเหมือนการเล่นสไลเดอร์ของพวกมันและปิดท้ายด้วยกลุ่มที่พูดถึงความปลอดภัยครับมาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกครับสวนสัตว์ควรปลูกต้นไม้ที่มีกิ่งที่เหนียวกว่านี้หรือไม่ก็จัดการความสูงของต้นไม้ในส่วนจัดแสดงคอมเมนต์ต่อมาครับพื้นด้านล่างดูเหมือนจะปูด้วยวัสดุบางอย่างหรือเปล่าหรือเป็นแค่ดินแข็งๆถ้าเป็นยางสังเคราะห์จะดีมากคอมเมนต์ต่อมาครับกระจกกั้นนั้นสูงพอสมควรแต่ถ้าแพนด้าตกแล้วเด้งมาทางคนดูคงจะดูวุ่นวายน่าดูคอมเมนต์ต่อมาครับโชคดีที่ไม่มีหินแหลมคมอยู่ตรงจุดที่ตกไม่งั้นเรื่องนี้คงขำไม่ออกแน่และปิดท้ายด้วยคอมเมนต์นี้ครับขอบคุณคนถ่ายคลิปที่ทำให้เห็นทั้งความน่ากลัวและความน่ารักในเวลาเดียวกันฟังมาถึงตรงนี้เพื่อนๆคงเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าภายใต้คลิปสั้นๆที่ดูเหมือนจะตลกขบขันมันแฝงไปด้วยเรื่องราวและสัญชาตญาณความผูกพันและความเปราะบางของชีวิตการที่แพนด้าสักตัวจะเติบโตขึ้นมาได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับต้องอาศัยทั้งเงินและความใส่ใจมหาศาลจากมนุษย์ถึงแม้มันจะดื้อจะซนจะชอบหาเรื่องเจ็บตัวแต่ความเด๋อดาของพวกมันเนี่ยครับคือเสน่ห์ที่ทำให้คนทั้งโลกตกหลุมรักสำหรับวันนี้ผมต้องขอขอบคุณเจ้าของคลิปต้นฉบับจากช่อง Panda Lovely ศูนย์สาม ด้วยนะครับที่นำคลิปน่ารักน่ารักและน่าหวาดเสียวแบบนี้มาแบ่งปันกันและขอขอบคุณเจ้าของคลิปต้นฉบับทุกท่านไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือเจ้าหน้าที่ที่ถ่ายทอดวินาทีสำคัญเหล่านี้ออกมาให้เราได้เห็นกันเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ต้นฉบับไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับตามไปกดติดตามกันได้เลยก่อนจากกันวันนี้ฝากสนับสนุนสินค้าในตะกร้าของผมหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Thailand Story Today ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ